แล้วก็กราบสวัสดีคนดูทางบ้านที่น่ารักอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะวันนี้กับของเกม Lucky Piggy นะฮะ ไอหมูเขียวของเรานะ ดูซิวันนี้งบ300นะครับแอมโซตึงเติมรับโปรมาไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ มาลุ้นช่วยแอมโซตึงด้วยนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะแบบ เสียงแบบหนักมากเลยช่วงนี้ โอ้โห <coughs> บอกเลยนะครับว่าหมูเขียวเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะในช่องใหม่ เพราะว่าไม่ได้เล่นเลยครับผม ตอนนี้ก็ ถ้าคลิปนี้ลงคือน่าจะแตกกันแหละนะแต่ถ้าไม่แตกก็อาจจะลงอยู่ดีนะ อยู่ที่อารมณ์นะ ฟิลได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะฮะสวยงามก้อนโต ก้อนโตมาแล้วครับ ไปต่อเนื่องยาวๆไปวันนี้นะแอมโซตึง เฮ้ยเปิดปิดโบใหม่สิ0.8 Lucky Piggy นะครับก็เป็นเกมที่มีชื่อเสียงเกมหนึ่งเลยนะของค่าย PG นะแล้วก็เป็นเกมโปรดของพี่โตเฮ้ยพี่ตึงนะ โอ้ วันนี้นะพี่ตึงอะรับโปร10รับ100แต่ว่ารับ3ครั้งก็เลยได้มา300แต่ประเด็นคือ ผมต้องทำเทิร์นอะประมาณ8เท่าไหร่นะ100ใช่ไหมมันต้องทำ300ฉะนั้นผมต้องทำเทิร์นอย่างต่ำเนี่ยคือ900นะ ถ้าไม่ถึง900ถอนไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ มันก็แบบ ได้อย่างเสียอย่างครับการเติมรับโปรเนี่ยคือสำหรับคนที่งบเยอะอาจจะแบบว่าไม่ต้องรับโปรก็ได้แต่อย่างแอมโซตึงเนี่ยวันนี้อยากเล่นแบบงบน้อยๆดูก็เลยอ่ะลองสัก30 บาทได้300เล่นให้มันถึง900นี่คงไม่เกินความสามารถของพี่ แอมโซตึงนะ แต่ตอนนี้ ไหลออกยาวๆนะ และที่สำคัญนะครับ โปรเว็บนี้นะซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะ ฉะนั้นก็เพิ่มโอกาสการแตกเข้าไปอีกนะ ว่าแล้วก็ซื้อโชว์เลยดีไหม ว่าแล้วก็ซื้อโชว์เลยดีไหม อย่าพึ่งเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าฟรีปะเนี่ย มีโอกาสที่ไหนล่ะ สวย โบเอาให้ เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามีโอกาส โอ้ย ตกใจหมด ยังมีโอกาสอยู่นะมันยังให้เราได้ลุ้นอยู่นะ ได้ก้อนโตอ๋อได้ซูเปอร์เมกะอยู่คนดู ไปยาวๆไป โอ้เบ็ดหนึ่งมันน้อยไปว่ะ <coughs> ไปซื้อฟีเจอร์หน่อยละกันคุณดู ซื้อฟีเจอร์ดูหน่อยละกัน เอ้ย เอ้ย ยังไงกันครับเนี่ย แตกเปล่านี่ไง18 บาท นี่ไง ทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปนะ กำไรบานๆนะตอนนี้นะ Lucky Piggy นะ เอ้ย ลุ้นเหลือเกิน ลุ้นเหลือเกิน เอ้ย เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ทุนคืนไหม เอาแค่ว่าทุนเนี่ยได้คืนไหมไม่ได้ทุนคืนซะด้วยซ้ำ สวยจัดสวยจัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่มไป2เลยละเป็น3เลยละกันคนดู80หมุนไป โอ้โหตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วนะคนดูนะ ถามว่าทำไมถึงมาเล่นเวลานี้ ก็เพราะว่าเพิ่งตื่นเลยนะฮะก็เลยอยากลองมาเล่นดูว่า ได้ไม่ได้ยังไงนะ โอ้โห ถ้าได้ก็ลง ถ้าไม่ได้ก็อดถอนเอ้ยสวย400 comeback อยู่ ทำเป็นเล่นไปนะ ทำเป็นเล่นไปนะ ผมว่าแอบดีกว่านี่กดทันทีนี่ไง นี่ไงเป็นไงล่ะ ไม่ให้มันได้ตั้งตรงตั้งตัวอะไรทีเดียวเชียวนะ ซื้อนี่ไงเพชรบานๆแต่ไกลไปนิดนึง โอ้โห โอ้โห โอ้ยได้อยู่ ได้ก็เฮียละ โอ้โห ดูท่าเราไม่ค่อยดีเลย โอ้โห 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 เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะแตกครับ เจ็บไม่จำย้ำอีกรอบสิ เจ็บไม่จำย้ำดูอีกสักรอบสิ ผมจะไม่กดอะไรเลย จะไม่เร่งมัน ปล่อยให้มันได้เป็นไปในทางของมันนี่ไง นี่ไงโอ้โหแต่ว่าไม่มีคูณว่ะ อย่างเซ็งเมื่อกี้ถ้าคูณเข้านะบอกเลยว่าเต็มคาราเบลนะ โอ้โห โอ้โหซื้อฟีเจอร์3รอบบอกเลยว่าเจ๊ง3รอบนะตอนนี้ เรียบร้อยฮะ เจ๋งตามระเบียบนะก็ดูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลดได้ก็ต้องปั้นได้นะ ไป80หมุน เบ็ด2ขอแบบเต็มคาราเบลหน่อยได้ไหมนะน้องชาย แตกหนักแบบเต็มคาราเบลนะ กระดิ่ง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 กิ้งกิ้ง กระดิ่งกิ้งกิ้งนะ ยังไงครับเนี่ย ทรงเหมือนจะเจ๊งเลยว่ะคนดู จะได้ถอนไหมเอ่ยจะได้ถอนไหมเอ่ย เต็มคาราเบลแน่นอน ผมไม่ไหวแล้วหัวร้อนละ ไปไม่มันจะเสียก็ให้มันเสียไปเถอะมา โอ้โห โบะไป โบะไป โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะนี่ไงได้อยู่นะ ได้อยู่นะคนดูนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย เต็มคาราเบล เฮ้ย มา เป็นไงเพิ่มเบ็ด5มาเฉยเลย โอ้โห แต่ก็ยังมี เอ้ย เฮ้ยคอฟฟี่ก็มาดิค้อนเรียง4อันนี้บอกเลยว่าโคตรจะสวย ค้อนเรียง4อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดี นะ สำหรับผมนี่5อันเลยค้อนเรียง4แถวแบบนี้คือโคตรดีคุณดู โอกาสที่จะแตกสูงมาก สูงแบบสูงมากนะ อยู่ที่ว่าจะให้ผมเท่าไหร่นั่นแหละ นะ400 400ผ่าน400ไปก่อนลูก ผ่าน400ให้ป้าไปก่อนลูกสวยงาม ยังไง นี่ไงมา100 452 452สวยงามนี่ไง500บึ้มเข้าไปเรียบร้อยครับผมถอนได้พร้อมถอน เงินพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังฮะตอนนี้พร้อมถอนเต็มที่ อยู่ไหน อยู่ที่ว่าจะได้เท่าไหร่เท่านั้นแหละครับตอนนี้โอ้โห900เป็นไง โอ้โห พอดีเลย นี่ไงนี่ไงเต็มคาราเบล โอเคคลิปนี้ได้ถอนละเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันใครอยากดูนะคลิปต่อไปทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยสวยงาม ที่สุดที่สุด ที่สุดลูกที่สุด เป็นไงนี่ไงเต็มคาราเบลไปเลย 1,400 ล่อไป 1,500 แน่นอน เอ้ย 1,500 1,500 ไหมถึงไหม ไม่ถึงโอเค ไหลนอกส่งท้ายไปอีก500เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะโอ้โหนี่เต็มคาราเบลเลย